วันนี้ครัวแม่แป๋วนำเสนอกล้วยบวชชีวัตถุดิบก็มีกล้วย มีน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว มีกะทิ มีเกลือ ไปดูวิธีทำกันนะคะแรกแม่แป๋วก็จะเปิดไฟตั้งกะทินะคะ แล้วก็เอากล้วยใส่ลงไป ขั้นตอนนี้แม่แป๋วก็จะเปิดไฟกลางๆอ๋อลืมบอกไปกล้วยต้องใช้กล้วยสุกงอมกำลังดีนะคะ อย่าให้งอมมากเดี๋ยวกล้วยจะเละ ต้มกล้วยกับกะทิสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้กล้วยสุกแล้ว เติมน้ำตาลทรายค่ะสองช้อนน้ำตาลทรายแดงช้อนเกลือนิดหน่อย ความหวานความเค็มแล้วแต่ชอบเลยนะจ๊ะให้คนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า น่าทานจ้ะ โอเค กล้วยบวชชีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ